สวัสดีนะครับทุกคนพอผมป๊อปพีวันสาขานครศรีธรรมราชเหมือนเดิมนะครับทุกคนวันนี้ผมมี ผลิตภัณฑ์สินค้า เป็นจอ Android ขนาด 7 นิ้วนะครับทุกคน ตัวนี้เป็นจอ Android ขนาด 7 นิ้วเวอร์ชัน12 นะครับสามารถ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับทุกคนตัวนี้จะเป็นสเปคตัวแรงนะครับสำหรับจอ Android 7 นิ้วนะครับที่ลูกค้าถามมาเยอะมากนะครับว่าจอ Android ขนาด 7 นิ้วนะครับมีสเปคตัวสูงไหมนะครับวันนี้ทางพีวันสาขานครศรีธรรมราชมีของเลยนะครับทุกคน ส่วนอุปกรณ์ที่มาในกล่องนะครับมี อุปกรณ์อะไรบ้างอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆเลยนะครับทุกคน ครับผมส่วนอุปกรณ์ที่มาในกล่องนะครับทุกคน ตัวนี้จะเป็นตัว GPS นะครับตัว GPS แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นตัวต่อจอเพดานนะครับสำหรับรถเจ็ดที่นั่งหรือว่าต้องการเพิ่มจอเพดานนะครับตัวนี้สามารถเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับทุกคน แล้วก็จะมีพอร์ต USB นะครับมาให้ช่องชุดเหมือนเดิมนะครับทุกคน พอร์ต USB มาช่องชุดนะครับ แล้วก็ปลั๊กต่อ กล้องถอยหลังนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้จะใส่ซิมได้ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ ตัวนี้มี สายสำหรับต่อไมค์นะครับสำหรับอุปกรณ์เสริมนะครับต่อไมโครโฟนได้นะครับทุกคน แล้วก็มีเสาเป็นเสา4G นะครับแล้วก็ชุดปลั๊กสายไฟ นะครับทุกคน แล้วก็ตัวนี้นะครับเปลี่ยนจาก จอ Android ทั่วไปนะครับจอ Android ทั่วไปจะใช้เป็นตัว สายต่อกองหลังนี้นะครับที่เป็น ตัวรับ Wi-Fi นะครับแต่ว่าจอ Android 7 นิ้วของเราตัวนี้นะครับจะให้เป็นเสาเกี่ยวประมาณนี้นะครับสำหรับ ไว้ รับสัญญาณ Wi-Fi นะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวเครื่องว่าจะเร็วจะชัดขนาดไหนนะครับไปรับชมกันเลยครับผม
สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้จะพามาดูภายในตัวเครื่องจอ Android ขนาด 7 นิ้วนะครับตัวนี้นะครับว่ามีแอปพลิเคชันอะไรบ้างนะครับในตัวเครื่องนะครับที่ให้มากับตัวเครื่องนะครับทุกคน มี YouTube มีตัวควบคุมพวงมาลัยนะครับประมาณนี้นะครับ ใน YouTube ก็จะ เราสามารถ เลือกฟังเพลงใน YouTube ดูหนังไม่ว่าจะเป็นฟังเพลงดูหนังใน YouTube ได้เลยนะครับทุกคน ตัวนี้ก็สามารถควบคุมพวงมาลัยรถนะครับสำหรับรถที่มีคอนโทรลพวงมาลัยนะครับตัวนี้จะรองรับนะครับทุกคน กับผมส่วนการดูหนังใน YouTube นะครับตัวนี้ก็จะให้ภาพ ความคมชัดสูงเลยนะครับทุกคน ความคมชัดระดับ 4K นะครับด้วยจอ QLED นะครับทุกคน และที่สำคัญตัวนี้จอ Android ตัวนี้นะครับสามารถรองรับAPPLECARPLAY/ANDROIDAUTO นะครับแบบไร้สายด้วยนะครับทุกคน สำหรับลูกค้าคนไหนที่ใช้ iPhone สามารถ CarPlay ได้เลยนะครับแล้วก็ระบบ Android นะครับก็สามารถ Android Auto ได้เลยนะครับทุกคน ครับผมตัวนี้ก็จะมาด้วยระบบ DSP ด้วยนะครับทุกคนสามารถปรับเสียงได้นะครับตามความต้องการของลูกค้าเลยนะครับทุกคน หรือว่าจะเลือกเป็นปรับเป็นป๊อปเป็นแจ็คหรือว่าเสียงมาตรฐานนะครับทุกคนสามารถปรับได้เลยนะครับตัวนี้ ครับผมและที่สำคัญนะครับตัวจอ Android ตัวนี้นะครับ สามารถรองรับกล้อง ถอยหลังนะครับในระบบ ASD นะครับ หรือว่า เป็นกล้องถอยหลังที่ให้ความคมชัดสูงนะครับทุกคนด้วย 1080p นะครับ25 frame rate นะครับมุมมองที่กว้างนะครับ170 องศานะครับและที่สำคัญนะครับ มาพร้อม ตัวไฟ LED 12 ดวงนะครับรอบตัวกล้องเลยนะครับทุกคน
กับผมเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับจอ Android ขนาด 7 นิ้วของเราตัวนี้นะครับเป็นทางแบรนด์ MICHIGA นะครับทุกคนเป็นตัว Android RAM 4 ROM 64นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมหรือ สามารถเข้ามาทดลองเล่นได้ที่พีวันสาขานครศรีธรรมราชก่อนนะครับทุกคน สำหรับพี่ๆคนไหนที่ ต้องการ จอ Android ขนาด7 นิ้วตัวนี้นะครับก็สามารถ โทรสอบถามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ www.capomarket.com นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะมารีวิวผลิตภัณฑ์สินค้าตัวไหนนะครับฝาก ติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ